มันฝรั่งใส่ลงไปเลยน้ำไฟปานกลาง ยายไพสิแกง แกงมัสมั่น นะคะ รอให้เพิ่นเดือดก่อนพี่น้อง เทใส่แล้วก็แค่นี้พี่น้องเสร็จเรียบก็ชิมตามใจชอบค่ะพี่น้อง ยายไพสิออกรสหวานนะแกงมัสมั่นหวานหน่อยนึง บ่ต้องใส่หยังค่ะผงชูรสรสดีไม่ต้องใส่นะคะอร่อยยายไพชิมตามใจชอบแล้วนะ ยายไพก็ คั่วพริก คั่วพริกแกงมัสมั่นใส่หัวกะทิคั่วกินกับข้าวปุ้นก็ได้กิน กับหยังก็ได้พี่น้องแล้วแต่มักเนาะ แต่ว่ายายไพชิมแล้วเด้อนี่แซ่บๆยั่วๆค่ะพี่น้อง แซ่บ ได้ที่แล้วยายไพค่อยมาเอา มันฝรั่งลงก็ชิมตามใจชอบค่ะพี่น้อง ยายไพสิออกรสหวานนะแกงมัสมั่นหวานหน่อยนึง บ่ต้องใส่หยังค่ะผงชูรสรสดีไม่ต้องใส่นะคะยายไพสิแกงแกงมัสมั่น นะคะ รอให้เพิ่นเดือดก่อนพี่น้อง เทใส่แล้วก็แค่นี้พี่น้องเสร็จเรียบนะคะแกงมัสมั่น แกงขายพี่น้องก็สิหม้อใหญ่ออกตลาดมื้ออื่นเช้าขอบคุณที่รับชม ได้ที่แล้วยายไพค่อยมาเอา มันฝรั่งลง แกงมัสมั่นน่ากินน่าทานบ่พี่น้องยั่วๆตักข้าวนี่ราดพี่น้องจ้า ขาใหญ่ๆ ใส่กะทิ ปะสิปรุงยายไพก็เอากะทิหวดอีกเทื่อนึงนะคะ หัวกะทิหยอดไปอีกเทื่อนึงแต่ว่าก็มันแล้วนี่พี่น้อง เนาะ ใส่อันนี้ไว้ทีหลังใส่ทีหลัง ใส่ถั่วลงไปพี่น้อง เพื่อก็สิได้หอม กินกับข้าวปุ้นก็ได้กิน กับหยังก็ได้พี่น้องแล้วแต่มักเนาะ แต่ว่ายายไพชิมแล้วเด้อนี่แซ่บๆยั่วๆค่ะพี่น้อง แซ่บนะคะแกงมัสมั่น แกงขายพี่น้องก็สิหม้อใหญ่ออกตลาดมื้ออื่นเช้าขอบคุณที่รับชมเนาะ ใส่อันนี้ไว้ทีหลังใส่ทีหลัง ใส่ถั่วลงไปพี่น้อง เพื่อก็สิได้หอม มันฝรั่งใส่ลงไปเลยน้ำไฟปานกลาง นะคะพี่น้อง เอาไก่ลงมาเดี๋ยวไผก็เคี่ยวเคี่ยวให้เพิ่นได้ที่แล้วเพิ่นก็ใกล้สิได้ที่แล้วเนี่ย ยายไผก็เคี่ยวโดนเติบแล้วเนาะ ก็ชิมตามใจชอบค่ะพี่น้อง ยายไผสิออกรสหวานนะแกงมัสมั่นหวานหน่อยนึง บ่ต้องใส่หยังค่ะผงชูรสรสดีไม่ต้องใส่นะคะ แกงมัสมั่น อย่าลืมคั่วพริกให้คั่วให้หอมพี่น้อง เนี่ยใส่ ค่ะพี่น้อง เอาไก่ลงมาเดี๋ยวไผก็เคี่ยว เคี่ยวให้เพิ่นได้ที่แล้วเพิ่นก็ใกล้สิได้ที่แล้วเนี่ย ยายไพก็เคี่ยวโดนเติบแล้วเนาะ พี่น้อง มันฝรั่งลงจะค่อยมาเอาหอมหัวใหญ่ลง บัดนั้นก็สิตามด้วยถั่วนะคะ ทุกคนจั่งซี้ยายไพใส่ทีหลังก็ได้พี่น้องใส่พร้อมกันก็ได้อยากให้หอมเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเคี่ยวเคี่ยวไปซ้ำนี่นะ แกงมัสมั่นยายไพคำใส่กะทิ ปะสิปรุงยายไพก็เอากะทิหวดอีกเทื่อนึงนะคะ หัวกะทิหยอดไปอีกเทื่อนึงแต่ว่าก็มันแล้วนี่พี่น้อง ยายไพก็จะใส่อันมันฝรั่งลงไปนะพี่น้อง มันฝรั่งเฮายายไพก็ เอาประมาณนี้พี่น้อง มันฝรั่งใส่ลงไปเลยน้ำไฟปานกลาง ยายไพก็จะใส่อัน มันฝรั่งลงไปนะพี่น้อง มันฝรั่งเฮายายไพก็ เอาประมาณนี้พี่น้อง เนาะใส่ให้เพิ่นหอมมันแตกมันผลยายไพก็เอาไก่ลงพี่น้องจ๋าเอาไก่ลงแล้วเรียบร้อยแล้วยายไพก็คั่วไปอีกสักพักหนึ่ง กะว่าไก่เปื่อย ได้ที่แล้วยายไพค่อยมาเอา มันฝรั่งลงอ่ายายไพก็แกงมัสมั่นเนาะพี่น้องมื้อนี้ยายไพเช้าแลงนี่ แกงมัสมั่นยายไพก็ แกงแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ้ะเนาะก็ชิมตามใจชอบค่ะพี่น้อง ยายไพสิออกรสหวานนะแกงมัสมั่นหวานหน่อยนึง บ่ต้องใส่หยังค่ะผงชูรสรสดีไม่ต้องใส่นะคะเนาะ ใส่อันนี้ไว้ทีหลังใส่ทีหลัง ใส่ถั่วลงไปพี่น้อง เพื่อก็สิได้หอม ค่ะทุกคนนี่ บ่ใส่น้ำหลายพี่น้องแกงมัสมั่นเนาะแต่ว่ากินกับข้าวปุ้นก็ได้กิน กับหยังก็ได้พี่น้องแล้วแต่มักเนาะ แต่ว่ายายไพซิมแล้วเด้อนี่แซ่บๆยั่วๆค่ะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง มันฝรั่งลงจะค่อยมาเอาหอมหัวใหญ่ลง บัดนั้นก็สิตามด้วยถั่วนะคะ ทุกคนจั่งซี้ยายไพใส่ทีหลังก็ได้พี่น้องใส่พร้อมกันก็ได้อยากให้หอมก็สิเคี่ยวไปอีกน้ำเพิ่นก็สิบกอีกก็หน่อยนึงอยู่ แกงมัสมั่นนะคะลูกค้าสั่งพี่น้อง อยากกินแกงมัสมั่นแกงมาให้ยายไพสิแกงแกงมัสมั่น นะคะ รอให้เพิ่นเดือดก่อนพี่น้อง เทใส่แล้วก็แค่นี้พี่น้องเสร็จเรียบยายไพก็จะใส่อันมันฝรั่งลงไปนะพี่น้อง มันฝรั่งเฮายายไพก็ เอาประมาณนี้พี่น้อง ได้ที่แล้วยายไพค่อยมาเอา มันฝรั่งลงพี่น้อง มันฝรั่งลงจะค่อยมาเอาหอมหัวใหญ่ลง บัดนั้นก็สิตามด้วยถั่วนะคะ ทุกคนจั่งซี้ยายไพใส่ทีหลังก็ได้พี่น้องใส่พร้อมกันก็ได้อยากให้หอมยายไพสิแกงแกงมัสมั่น นะคะ รอให้เพิ่นเดือดก่อนพี่น้อง เทใส่แล้วก็แค่นี้พี่น้องเสร็จเรียบร้อยทุกคนนี่ บ่ใส่น้ำหลายพี่น้องแกงมัสมั่นเนาะแต่ว่าเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเคี่ยวเคี่ยวไปซ้ำนี่ แกงมัสมั่นยายไพคำใส่ให้เพิ่นหอมมันแตกมันผลยายไพก็เอาไก่ลงพี่น้องจ๋าเอาไก่ลงแล้วเรียบร้อยแล้วยายไพก็คั่วไปอีกสักพักหนึ่ง กะว่าไก่เปื่อย ได้ที่แล้วยายไพค่อยมาเอา มันฝรั่งลงอีกนะคะแกงมัสมั่น แกงขายพี่น้องก็สิหม้อใหญ่ออกตลาดมื้ออื่นเช้าขอบคุณที่รับชมเดี๋ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเคี่ยวเคี่ยวไปซ้ำนี่ แกงมัสมั่นยายไพคำกินกับข้าวปุ้นก็ได้กิน กับหยังก็ได้พี่น้องแล้วแต่มักเนาะ แต่ว่ายายไพซีมแล้วเด้อนี่แซ่บๆยั่วๆค่ะพี่น้อง แซ่บกินแหน่ยายไพเพิ่นว่าลูกค้าว่า ก็เลยจัดไปสักหน่อยก่อน โดนๆแกงพี่น้องมันลงทุนหลายอีแกงมัสมั่น ยายไพก็ก็สิเคี่ยวไปอีกน้ำเพิ่นก็สิบกอีกก็หน่อยนึงอยู่ แกงมัสมั่นนะคะลูกค้าสั่งพี่น้อง อยากกินแกงมัสมั่นแกงมาให้ก็สิเคี่ยวไปอีกน้ำเพิ่นก็สิบกอีกก็หน่อยนึงอยู่ แกงมัสมั่นนะคะลูกค้าสั่งพี่น้อง อยากกินแกงมัสมั่นแกงมาให้ยายไพก็จะใส่อันมันฝรั่งลงไปนะพี่น้อง มันฝรั่งเฮายายไพก็ เอาประมาณนี้พี่น้อง พี่น้อง มันฝรั่งลงจะค่อยมาเอาหอมหัวใหญ่ลง บัดนั้นก็สิตามด้วยถั่วนะคะทุกคนจังสิยายไพใส่ทีหลังก็ได้พี่น้องใส่พร้อมกันก็ได้อยากให้หอม ใส่แต่น้ำตาล กับน้ำปลาเท่านั้นพี่น้อง ยายไพก็สิเคี่ยวให้เพิ่นแบบนะใส่ให้เพิ่นหอมมันแตกมันผลยายไพก็เอาไก่ลงพี่น้องจ๋าเอาไก่ลงแล้วเรียบร้อยแล้วยายไพก็คั่วไปอีกสักพักหนึ่ง กะว่าไก่เปื่อยเรียบร้อยยายไพซีมตามใจชอบแล้วนะ ยายไพก็ คั่วพริก คั่วพริกแกงมัสมั่นใส่หัวกะทิคั่วยายไพก็จะใส่อันมันฝรั่งลงไปนะพี่น้อง มันฝรั่งเฮายายไพก็ เอาประมาณนี้พี่น้อง นะคะแกงมัสมั่น แกงขายพี่น้องก็สิหม้อใหญ่ออกตลาดมื้ออื่นเช้าขอบคุณที่รับชมก็ชิมตามใจชอบค่ะพี่น้อง ยายไพสิออกรสหวานนะแกงมัสมั่นหวานหน่อยนึง บ่ต้องใส่หยังค่ะผงชูรสรสดีไม่ต้องใส่นะคะกินแหน่ยายไพเพิ่นว่าลูกค้าว่า ก็เลยจัดไปสักหน่อยก่อน โดนๆแกงพี่น้องมันลงทุนหลายอีแกงมัสมั่น ยายไพก็ แกงมัสมั่นน่ากินน่าทานบ่พี่น้องยั่วๆตักข้าวนี่ราดพี่น้องจ้า ขาใหญ่ๆ อืม แกงมัสมั่น อย่าลืมคั่วพริกให้คั่วให้หอมพี่น้อง เนี่ยใส่ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เคี่ยวเคี่ยวไปส่ำนี่ล่ะ แกงมัสมั่นยายไพค่ะจ้า ตอนยายไพสิแกงก็เอากะทิลงก็เอาพริกแกงมัสมั่นลงไปยายไพก็คั่วให้หอม หอมฟุ้งซะก่อนยายไพก็เอาไก่ลงนะ กินกับข้าวปุ้นก็ได้กินกับหยังก็ได้พี่น้องแล้วแต่มักเนาะ แต่ว่ายายไพซิมแล้วเด้อนี่แซ่บๆยั่วๆค่ะพี่น้อง แซ่บยายไพก็จะใส่อั่นมันฝรั่งลงไปนะพี่น้อง มันฝรั่งเรายายไพก็เอาประมาณนี้พี่น้องนะคะ แกงมัสมั่น แกงขายพี่น้องก็สิหม้อใหญ่ออกตลาดมื้ออื่นเช้า ขอบคุณที่รับชมยายไพสิแกง แกงมัสมั่นนะคะ รอให้เพิ่นเดือดก่อนพี่น้อง เทใส่แล้วก็แค่นี้พี่น้องเสร็จเรียบ แกงมัสมั่นน่ากินน่าทานบ่พี่น้องยั่วๆ ตักข้าวนี่ราดพี่น้อง